Case Study ชุดที่ 11 จ่ายชำระหนี้ค่าใช้จ่ายให้เจ้าหนี้ และหัก ณ ที่จ่าย วันที่ 27 มีนาคม ปี 2568 จ่ายชำระหนี้ให้บริษัทเมกะวัตต์จำกัด สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้ ได้รับใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี โดยบริษัทจ่ายเป็นเงินสดและออกใบหักภาษี ณ ที่จ่ายให้กับบริษัทเมกะวัตต์จำกัด เมื่อกดเข้ามาในโปรแกรม smartbiz366 นะคะ ให้กดไปที่ Procure to Pay ค่ะ จากนั้นให้เลือกไปที่จ่ายหนี้ค่าสินค้าใบเสร็จรับเงินค่ะ จะยังไม่มีรายการนะคะ ให้เรากดเพิ่มตรงปุ่มซ้ายมือด้านบนค่ะ วันที่เอกสารให้เปลี่ยนเป็นวันที่ 27 ตาม Case Study นะคะ ต่อไปให้เลือกไปที่เอกสารอ้างอิงค่ะ เลือกบริษัทเมกะวัตต์จำกัดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของเราค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรวจสอบรายการสินค้านะคะ ตาม Case Study นะคะ จะไม่มีการเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแปลงรายการอะไรนะคะ ให้เราเช็ครายการเฉยๆค่ะ รายการนี้นะคะมีการคิดค่าบริการขนส่งนะคะ โดยเราต้องคิดภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ หรือว่า withholding tax โดยการคิดภาษีหัก ณ ที่จ่ายหรือว่า withholding tax สำหรับบริการขนส่งนะคะ จะอยู่ที่ 3% ค่ะ ระบบจะคำนวณมูลค่าออกมาให้นะคะ ก็คือ 9 บาท 81 สตางค์ค่ะ และยอดชำระของเราก็จะอยู่ที่ 1,290 บาท 19 สตางค์นะคะ จากนั้นให้เลื่อนมาดูการชำระเงินนะคะ ระบบจะทำการเลือกไปที่เงินสดนะคะ โดยหัวข้อนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนแปลงรายการใด ๆ เลยค่ะ เมื่อตรวจเช็ครายละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ก็กดไปที่บันทึกตรงปุ่มซ้ายมือด้านบนได้เลยค่ะ ระบบก็จะขึ้นชื่อบริษัทเมกะวัตต์จำกัดที่เราเพิ่งกรอกไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ทำการกดเช็คได้เลยค่ะ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์นะคะ สามารถกดพิมพ์และระบบจะขึ้นหน้าตาใบเสร็จรับเงินให้ค่ะ เมื่อดูเสร็จแล้วนะคะ ก็กดออกได้เลยค่ะสำหรับการชำระค่าใช้จ่ายให้เจ้าหนี้ และหักภาษี ณ ที่จ่ายก็เสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ